วัดออกทางซ้ายนะวัดนะ กล้องพี่ทางขวา
ขับรถนะ พี่ต้องระวังรถนะ ขับรถนะ พี่ต้องระวังรถนะ
จะไม่อยากดังเลยครับ